เลยเสียงระฆังปุ๊บหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆด้วยกัน เชิญทุกท่านสงบจิตสำรวมใจฝึกสติฝึกสมาธิด้วยกัน ซึ่งจริงก็จะเป็นกุญแจสำคัญในงานแก้ toxic ในชีวิตของตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นสภาวะที่ใจเกิดภาวะ toxic เป็นพิษ หรือเจอคนที่ toxic ถ้าเรามีสติมีสมาธิเมื่อเรารู้ว่าภาวะใจมันหดหู่เศร้าหมองซึมเศร้า คิดมากกังวลเพ้อเจ้อวุ่นวายสับสน ถ้าเรามีสติระลึกรู้เราก็จะหยุดภาวะนั้นได้ครับ เวลาจิตตกก็ยกจิตขึ้น เวลาจิตมันเหลิงจิตมันฟูเกินไปก็ข่มจิตลง เวลาเราเจอคนที่ ทอนคุณค่าเราด้อยค่าเรา ทำให้เรารู้สึกไม่ดี ก็จะเกิดความตระหนักรู้ได้ว่าไม่มีใครสามารถทำให้เรา ต้อยต่ำได้ถ้าเราไม่อนุญาต ให้สิ่งนั้นหรือภาวะนั้นความรู้สึกนั้นเกิดขึ้น เป็นวิธีแก้ที่จะเป็นประโยชน์สำคัญอันหนึ่งก็คือการ ฝึกสติ สร้างความระลึก รู้ให้เกิดมีเสมอ เมื่อจิตของท่านสงบตั้งมั่นดีแล้วนะก็ขอให้รักษาความสงบของจิตนั้นไว้ แล้วก็กำหนดแผ่เมตตาครับ ให้บุญกุศลที่เป็นเหตุปัจจัยความสุขของเรา ของพ่อแม่เราปู่ย่าตายาย เพื่อนพ้องพี่น้องทั้งหลายคนเคยร่วมงานกัน ตลอดจนสรรพสัตว์ผู้เวียนว่ายตายเกิดร่วม เกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตายในวัฏสงสารนี้ ท่านใดที่รับทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านใดมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ขอท่านได้ตั้งใจกล่าวคำแผ่เมตตา อุทิศบุญกุศลตามอาตมา ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน อีกคนเคยร่วมงานกันทั้งหลาย ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศล ผลนี้เถิด เมื่อได้ยินเสียงระฆังก็ขอให้ลืมตาขึ้นช้าๆนะครับอย่างมีสติ